ลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่แต่มีวินัยนะครับ เทียบกับ มีเงินก้อนใหญ่แต่ไร้ประสบการณ์ลงทุนแบบไหนเนี่ยมันจะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จมากกว่ากันนะครับ อะไรที่มันจะบอกกับตัวเรานะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับแล้วเชื่อว่าเราเนี่ยมีเงินยังไม่เยอะนะครับ จะค่อยๆลงทุนแล้วก็สร้างความมั่งคั่งไปในระยะยาวได้นะครับ คุณมาถูกที่แล้วนะครับ Channel Investor Dear นะครับไอเดียคนนี้นะครับ ก็จะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็พูดคุยกับคุณนะครับ เพื่อให้คุณลองไปเริ่มลงทุนด้วยตัวคุณเองนะครับ หาความรู้ตกผลึกนะครับ เพื่อที่จะมีเงินเก็บไว้เป็นเงินของตัวคุณเองในช่วงที่บั้นปลายชีวิตนะครับ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือแชร์ออกไปนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคืออยากให้คุณได้ลองเอาไปทำนะครับอ่ะทีนี้นะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี 2026 นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะพูดอะไรที่แบบเกี่ยวกับการลงทุนด้วยเงินน้อยๆนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เริ่มปีใหม่นะครับ ด้วยการที่จะเริ่มมีวินัยในการลงทุนค่อยๆสะสมไปนะครับ ปีนี้ยังปีก่อนหน้านี้ยังไม่เคยลงทุนหรือลงทุนมาแบบไหนก็ตามที่คิดว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูแล้วก็เอาไปเริ่มทำกันนะครับ คือที่มาของคลิปนี้เนี่ยคือผมมักจะเจอผู้คนรอบข้างนะครับ บอกว่ามาถามผมว่าเนี่ยคุณเดียผมมีเงินอยู่ 6 หลัก 7 หลักเนี่ยครับเอาไปลงทุนอะไรดีนะครับ ซึ่งผมก็มักจะตอบกลับไปด้วยคำถามนะครับว่าคุณเคยลงทุนอะไรมาบ้างก่อนนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่เคยแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเงินก้อนมาทำงานประสบความสำเร็จในอาชีพค้าขายมานะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันว่าจะไปลงทุนอะไรดีอยากให้เงินนั้นไปต่อยอดนะครับ ซึ่งผมก็จะถามลึกๆต่อไปบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณเคยลงทุนล่ะบางคนก็ตอบเคยลงทุนเนาะผมก็จะมักซักตอบอีกว่าเฮ้ยแล้วคุณได้ผลตอบแทนปีละเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่รู้นะครับ ไม่เคยคิดตัวเลข ไม่เคยรู้กำไรว่าได้กันกี่เปอร์เซ็นต์อะในระยะเวลาเท่าไหร่ไม่เคยวัด แต่รู้ว่าเฮ้ยเคยลงก้อนเนี้ยแล้วได้กลับมาเป็นเท่านี้บาทเท่านั้นบาทแต่ไม่เคยดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่เคยได้เทียบระยะเวลาว่าจริงๆเฮ้ยมันกี่เดือนกี่เปอร์เซ็นต์กี่วันนะครับ แล้วก็ คือจริงๆหลักๆที่ถูกก็คือต้องเทียบว่าลงทุนระยะเวลาเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆเราต้องการคำตอบนี้นะครับที่จะได้เอาไปวัดว่าเฮ้ยคุณมีประสบการณ์หรือมีความสามารถในการลงทุนเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมว่าก็จะถามต่อไปอีกว่า แล้วทำไมอ่ะคุณถึงไปลงทุนในหุ้นตัวนั้น กองทุนนั้นคริปโตตัวนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะพูดคุยถึงแต่หลักทรัพย์เป็นหลักนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ผมได้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยก็ตอนนั้นมันกำลังจะขึ้นอ่ะฉันก็เลยไปซื้อไว้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือไม่ได้คิดไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเคย มีประสบการณ์ที่เป็นคำตอบแบบที่ผมก็คือต่อไปนะคือคุณไม่รู้คุณ มันกำลังจะขึ้นนะครับ ไม่เคยวัดเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ถือว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนเนาะ หรือต้องบอกว่าประสบการณ์คืออะไรประสบการณ์คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการลงทุนนะถ้ามีประสบการณ์เนี่ยคือคุณสามารถเอาสิ่งนั้นเนี่ยที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยมาประยุกต์ใช้หรือปรับปรุงตัวเองเนี่ยในสภาวะใกล้เคียงกันในอนาคต เพื่อที่จะทำซ้ำให้ผลที่ตอบแทนที่มันดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณแค่เคยลงทุนเนาะไม่เคยวัด ไม่เคยรู้ ไม่เคยถามเหตุผล ไม่เคยจริงจังกับมันเนี่ย และเมื่อคุณมีเงินก้อนใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับแล้วคุณเอาไปลงทุนเนี่ยคุณจะยิ่งต้องระมัดระวังเลยเพราะว่าโอกาสในการขาดทุนเนี่ยมันมีสูงมากไม่ว่าจะขาดทุนจากการที่ลงทุนด้วยตัวคุณเองหรือว่าโอกาสที่คุณจะไปเจอมิจฉาชีพเนาะเพราะคุณไม่เคยมีภูมิคุ้มกันใดๆเดียวเรื่องการลงทุนมาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวว่าใครมีเงินมาลงก้อนแรกใหญ่กว่าหรือมีประสบการณ์มากกว่า พูดผิดนะครับ <laughs> โทษทีไม่ใช่เรื่องการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าใครที่มีเงินลงทุนมาก้อนแรกใหญ่กว่าเนี่ย จะประสบความสำเร็จมากกว่านะครับคนที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้จากการทำงานเนี่ย ทั้งไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเงินเดือนนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ในการลงทุนนะคือคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจมามีเงินก้อนใหญ่มา คุณคิดว่าคุณมาลงทุนเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งนั้นมันไม่ใช่นะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลาดที่เป็น real sector ที่คุณทำงานทำ active income เองเนี่ยกับตลาดที่มีการเก็งกำไรอย่างการลงทุนในหลักทรัพย์หรือใน ตลาดกองทุนรวมตราสารหนี้หรือแม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยมันเป็นของตลาดการลงทุนซึ่งมันมีสภาพคล่องสูงมากนะครับมันมีความแตกต่างกันกับการทำงาน real sector นะครับแต่ในช่องของผมเนี่ยผมก็จะยึดเรื่องของการลงทุนในหุ้นที่มองไปที่ผลกำไรเนาะอ้างอิงจาก real sector ดังนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ถ้าใครที่มีประสบการณ์ลงทุนหรือทำธุรกิจมาแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วคุณมี competitive edge นะครับคุณมีสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นเนาะเพียงแต่คุณจะต้องหาวิธีการหรือแนวทางที่จะเอาสิ่งนั้นเนี่ยมามองธุรกิจหรือหุ้นต่างๆเนี่ยให้มันเหนือกว่าคนอื่นนะนั่นก็คือมุมมองผมนะครับอ่ะทีนี้กลับมานะครับผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยผมไม่ได้ถือว่า ในมุมมองผมเนี่ยการลงทุนผมเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีเงินมาเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินน้อยหรือเงินมากๆก็ตามเนี่ย ผมมักจะแนะนำว่า คุณควรที่จะเริ่มลงทุนด้วยเงินน้อยๆนะครับหลักร้อยบาทหลักพันบาทนะครับ ทำแบบฝึกหัดทดลองลงทุนไป 1-2 ปีก่อนนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะหาวิธีที่เราจะได้รู้วิธีการลงทุนที่ถูกต้องนะครับที่ได้ผลตอบแทนที่สอดคล้องตามผลตอบแทนที่คาดหวังของเราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จึงเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเรารู้ว่าท่าเนี้ยวิธีเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างแน่นอนตรงกับใกล้เคียงกับที่เราคาดหวังเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มเม็ดเงินนะครับ มันไม่ใช่การแทงหวยเนาะคือการแทงหวยการ พนันหรืออะไรก็ตามเนี่ยแทงเนี่ยมันไม่มีในแทงในแต่ละครั้งมันก็คือเหมือนเริ่มใหม่เนาะแต่ถ้าการลงทุนเนี่ยถ้าเรามีความรู้ความลงทุนความรู้ในการลงทุนมีประสบการณ์และมีหลักการที่คิดว่าเหมาะกับตัวเราเองที่จะสามารถทำซ้ำได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันถึงจะค่อยๆเพิ่มเงินเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ย ผมเห็นหลายคนมากนะครับที่ มีเงินจำนวนมากเข้ามาเนี่ยแล้วก็อาจจะมีแนวคิดการลงทุนที่อาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องสูญเสียเงินมากมายที่หามาได้ด้วยความยากลำบากนะครับไปในตลาดทุนเนี่ยเราก็ไม่กลับมาลงทุนอีกเลยซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะเสียโอกาสในการลงทุนเนาะที่คุณมีเงินก้อนเนี่ยคุณจริงๆแล้วคุณสามารถต่อยอดได้แต่ว่าพอคุณเจอดอกแรกๆเข้าไปแล้วคุณเจอไปเยอะๆเนี่ยก็จะไม่กลับมาเลยซึ่งคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ทีนี้ กลับมาที่ เงินน้อยแต่วิธีการถูกต้อง แล้วเราทำซ้ำได้ เงินน่ะ ก็จะใหญ่เป็นก้อนใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ จงหัดลงทุนด้วยเงินน้อยๆแต่ทำหมายถึงทำการบ้านที่ในการลงทุนเนี่ยให้เสมือนกับว่าเงินนั้นมีค่ามหาศาลนะครับ เช่นลงทุน 1,000 แต่เราต้องทำการบ้านเหมือนเราลงทุน 1 ล้านบาท ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเดือนมกราคมปี 2026 นะครับ ก็ผมบอกผลประโยชน์ก่อนนะว่าถ้าเกิดคุณลงทุนด้วยเงินน้อยๆแต่สม่ำเสมอเนี่ยทุกเดือนหรือเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย สิ่งที่และโดยที่คุณต้องข้อคิดนะครับ ก็คือคุณต้องทำเสมือนว่าเงินนั้นน่ะ เป็น เงินเยอะเนาะคือเราอาจจะลงทุน1,000อ่ะแต่ต้องทำการบ้านเหมือนเป็นล้าน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยแล้วคุณทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะได้ 3 สิ่งที่มีค่ากลับมาซึ่งนะครับ ข้อแรกก็คือความมีวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะครับ คุณจะสามารถที่จะเข้าใจ การลงทุนเนี่ยว่าเฮ้ยมันคือการลงทุนระยะยาวนะคุณค่อยๆเติมค่อยๆสะสมเข้าไป มันก็เสมือนอายุของคุณที่ จะค่อยๆ คุณไม่คงไม่ได้หยุดงานวันนี้เพื่อหนีมาลงทุนเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งที่คุณลงทุนได้มีความมั่งคั่งได้อย่างเต็มที่เนี่ยคุณก็หยุดทำงานแล้วก็อาจจะมาทุ่มเท หรืออาจจะเกษียณอายุแล้วก็ขาย สินทรัพย์ที่คุณลงทุนไป เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในการ ดำรงชีวิตของคุณเนาะคุณจะได้ความมีวินัยมาก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือสินทรัพย์ ที่คุณลงทุนเนี่ยหลักทรัพย์ที่คุณลงทุนเนี่ยคุณจะมีความรู้อย่างมากขึ้นนะครับ คุณจะต้องลงทุนในสิ่งที่คุณรู้เนาะการลงทุนเนี่ยถ้ามันเป็นการลงทุนที่ยาวนานสม่ำเสมอ เช่น 20 ปีขึ้นไปนะครับ โอกาสที่เราจะมีการหาความรู้ในสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ข้อนี้ผมขอยก คุณวอร์เรนบัฟเฟตนะครับ คุณปู่ของผมนะครับ <laughs> คุณปู่ของผมคุณปู่ที่ผมชื่นชมนะครับเขาใช้คำว่า learning machine เนาะถ้าเราทำตัวของเราเนี่ยให้มีความสามารถในการหาความรู้เรียนรู้ที่จะหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะเป็น learning machine ที่จะเป็นส่วนสำคัญในที่จะทำให้เรามี competitive edge หรือมีความสามารถเหนือคนอื่นในการลงทุนนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้น มันก็มีคำหนึ่งที่คุณปู่สอนมาเหมือนกันก็คือ circle of competence เนาะแน่นอน คนเราเนี่ยมันก็จะมีขีดจำกัดมันจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะศึกษาหาความรู้ไป แล้วมันก็ อาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆเนาะบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องของ GPU เรื่องของเทคโนโลยี หรือบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องของสินค้า commodity ค่าน้ำมันทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ย คนเราเนี่ยสามารถหาความรู้ได้แต่ว่าถ้าเราจะเลือกลงทุนเนี่ยเราจะต้องเลือกลงทุนภายในสิ่งที่เรารู้อย่าง คิดว่าเรารู้แท้ๆจริงๆเนาะที่เราเรียกว่า circle of competence ถ้าออกนอกนี้ไปเนี่ยเราอาจจะอ่านไว้เพิ่มเติมแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเต็มที่เนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปลงทุนกับมัน นั่นก็คือหลักการของ circle of competence นะครับ ซึ่งการลงทุนระยะยาวเนี่ย เมื่อยิ่งลงทุนนานแปลว่าเรามีโอกาสในการอ่านหนังสือ หรืออ่านข้อมูลหาข้อมูลได้นานนะครับ ข้อที่3นะครับที่คุณจะได้รับถ้าคุณลงทุนระยะยาวก็คือ การ รับรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทนความผันผวนทั้งความขาดทุนและกำไรที่ยังไม่รับรู้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งมุมข้อนี้ผมมองแตกต่างกันนะกับโดยตำราเรียนเลยจริงๆผมเรียนมาทางเศรษฐศาสตร์เลยนะทางโทเศรษฐศาสตร์ธุรกิจแต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยการที่เราเป็นนักศึกษาหรือเป็นนิสิตเนี่ยแปลว่าเราต้องค้นหาความจริงนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับในหลายๆตำราเนี่ยที่บอกว่าความผันผวนคือความเสี่ยง คือเช่นสมมติ maximum drawdown มันไม่ใช่คำนี้อย่างเช่นสมมุติเราซื้อหลักทรัพย์1ตัวซื้อกองทุน1ตัวเนี่ยเฮ้ยมันเคยลงไปต่ำที่สุดได้เท่าไหร่30 50อันนี้เขาจะถือว่าไอ้30 50เนี่ยเป็นความเสี่ยงแต่ถ้าถามผมอ่ะผมมองว่าการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆมันมีความผันผวนอยู่แล้ว ทุกอันทุกวันที่มีการเปิดตลาดเนี่ยมันก็จะมีการ bid offer หรือมีการประมูลนั่นเองนะครับระหว่างคนซื้อและคนขายทุกวันดังนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะอยู่ที่เดิมได้ยิ่งผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากนะครับดังนั้นความผันผวนเนี่ยคือสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความเสี่ยงคือสิ่งที่เราไม่รู้นะครับ ความเสี่ยงคือสิ่งที่เราไม่รู้ความรู้ในธุรกิจที่เรายังไม่รู้ อนาคตของธุรกิจที่มันไม่แน่นอนและอาจจะไม่รู้อันนี้น่ะคือความเสี่ยงนะครับแต่การลงทุนในสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆที่มีการขึ้นลงของราคาตามตลาดอันนี้มันคือความผันผวนนะครับ การลงทุนระยะยาวเนี่ยเราใช้เงินน้อยไปลองก่อนว่าเฮ้ยตอนที่เรายังไม่รู้เรายังนึกภาพไม่ออกอะว่าความผันผวนมันเป็นยังไงอะ เราอะมีใจผูกพันกับเงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ การที่เราลง1,000เราเสีย 5% เราก็ยังอาจจะรู้สึกโอ้โหมันเป็นเงินนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราลงทุนเป็น10ล้านแต่เราเสีย 5% นะครับมันเป็นเงินที่เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ย การที่ลงทุนน้อยๆในระยะยาวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เราเข้าใจตัวเราเองได้ว่าเฮ้ยเรารับความผันผวนได้แค่ไหนเพราะว่า บางคนเนี่ยต่อให้เข้าใจว่าเฮ้ยการลงทุนระยะยาวเนี่ยสุดท้ายมันจะกลับมานะครับแต่ตอนที่หลักทรัพย์มันลงไปราคาต่ำเนี่ยคุณซื้อไม่ได้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครหลายๆคนที่ลงทุนใน RMF เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับหรือมี Provident Fund นะครับหรือเป็นข้าราชการที่มีกบข.มีการหักเงินอยู่มีการลงทุนทุกเดือนอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณลงทุนทุกเดือนเนี่ยแล้วคุณเพิ่มตัวนี้เข้าไปอย่างให้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ เพิ่มลงการลงทุนด้วยตัวเองของคุณเข้าไปเนี่ยคุณก็จะได้ ฝึกษา การรับความผันผวนในแต่ละเดือนได้อย่างมากขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลองทำตารางเข้าไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ insert เข้าไปไว้ให้นะครับก็คือสมมุติว่า ไอการลงทุนน้อยๆของเราเนี่ยเราลงทุนเนี่ยสมมติ5ปีเราลงทุน20ปีแล้วสมมติเราลงทุน20ปีวันนี้เราไม่มีเงินเลยเราจะลงทุนเนี่ยช่วง5ปีแรกเดือนละ 1,000 บาทนะครับเรามีเงินขวัญถุงมาให้ 2,000 บาทก่อนคือวันนี้เรามี 2,000 บาทสมมติเป็นตั้งต้นนะครับ 2,000 บาทแล้วต่อไปหลังจากนี้สิ้นเดือน1เนี่ยเราจะลงทุนเดือนละ 1,000 บาทต่อเนื่องไปเป็นเวลา5ปีนะครับปีที่6ถึง10เราจะคงมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะเราก็ลงทุนเดือนเป็นเดือนละ 2,000 ปีที่11ถึง20เฮ้ยเราน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเราน่าจะลงทุนเป็นเดือนละ 3,000 ด้วยเงินที่ไม่เยอะอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเรา ทำตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราคาดว่าเฮ้ยเราสามารถหาผลตอบแทนคาดหวังได้ปีละ 12% หรือ 1% ต่อเดือนนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงเอาการนะไม่ได้น้อยนะแต่ว่าผมมองว่าเป็นไปได้นะ กับเทียบกับคนที่มีเงิน2ล้านนะครับ2ล้านบาทนะครับแล้วลงทุนตุ้มเดียวเลยในวันนี้นะครับแต่หวังผลตอบแทนแค่ 6% ต่อปีนะครับซึ่ง คนที่ลงทุน2ล้านเนี่ยผมให้โจทย์ไว้ว่าเริ่มเลยแบบคำถามผมเลยลงเลยลุยเลยด้วยเงิน2ล้านแบบไม่ได้หาความรู้เลยรีบรีบไปซื้อเลยอยากได้ผลตอบแทนนะครับแน่นอนครับคำตอบของเงิน2ล้านก็คือสุดท้ายเนี่ยคุณจะ มันรักษาไว้ได้ยากนะครับแต่ถ้าสมมุติเงิน2เพิ่มต้นด้วยเงิน 2,000 นะครับแล้วใส่อีกเดือนละ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทนะครับทบต้นไปไม่เอาออกมาใช้เลยนะครับ เป็นระยะเวลา20ปีนะครับเกินไป1เดือนนะครับเดือนมกราคมปี 2047 เนี่ยเงินจะทะลุหลัก2ล้านบาท ซึ่ง คุณไม่เคยใส่ด้วยเงินก้อนใหญ่2ล้านบาทไปเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่กับว่า คุณมีเงินต้นแรกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเงินต้นแรกถูกแล้วคุณมีท่าในการหาความรู้ในการลงทุนเอาเงินไปลงทุนได้ถูกและไม่เสียเงินต้นไม่ขาดทุนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะชนะในระยะยาวถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะหมดไปตั้งแต่ปีแรกนะซึ่งผมเห็นคนแบบนี้เยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ค่อยๆศึกษาหาความรู้ไปในการลงทุนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ทุกคนทำได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกคนทำได้ทุกคนค่อยๆเริ่มจากสิ่งที่มีความเสี่ยงเล็กๆเพื่อวัดความผันผวนของตัวเองนะครับเช่นกองทุนตราสารหนี้ต่างๆนะครับค่อยๆศึกษากองทุนรวมหุ้นนะครับจากเงินส่วนน้อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับหาความรู้ไปนะครับถ้าคุณไม่รู้จะหาความรู้ที่ไหนก็คือกลับมาดูที่คลิปของเรานะครับคือผมเนี่ยตั้งความมุ่งหวังของผมคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีเงินพอตอนเกษียณนะครับ แล้วก็ไม่เป็นภาระของครอบครัวตัวเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวใช้ชีวิตกับความสุขของตัวเองได้เพราะผมเชื่อว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยสุดท้ายดอกเบี้ยทบต้นมันจะทำงานอย่างเต็มที่นะครับอย่างในตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยแค่เดือนละ 1,000 2,000 3,000 เนี่ยคุณก็มีโอกาสมีเงิน2ล้านบาทได้นะบางคนเนี่ยระหว่างทางเนี่ยไม่เคยณตอนนี้ผมพูดไปเนี่ยเฮ้ยบอก 1,000 2,000 มันจะไปถึง2ล้านได้ยังไง ลองดูใน Excel นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับก็ โอเคขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีความสุขและสนุกกับการลงทุนครับผม